เขา
เบิ่งบ้านนอกเฮาในเมืองเขาไว้ตลอด
เขา เขา
<laughs>
เจ้าเขา
ใช้เช้าใช้
เขา
เออเช้าเช้าเช้าสุดทาง เข้าในเมืองเข้าในเมือง นี่โซเฟอร์รถ
นั่ง
โซเฟอร์รถพาเลาะมื้อนี้น่ะ
นั่ง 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 นั่ง
หลอกมันได้ยิน
นั่งเหรอคะ
พาเลาะใช้เงิน
ละลายสับหลอกละลายสับ
สองโมงหอด
นี่ นี่คือเส้นทางสะหวันนะเขตคันว่าเบงใหญ่
นั่ง ดูแล เด็กไก่สิจับกินเลยนะจับมะกล้วยกับข้าวต้ม จับกินเลย
คันมาเป็นไง
นี่เลยไก่เฮ้ยคือนี่
วงเวียนคันมาเบง
ไก่ก็คือ
นี่ไอเต็กไอเต็ก ฮอดไอเต็กแล้วเต้น
ได้ไอเต็ก
นี่
สะวัน
เอาไปไหนนะ
ไอเป็ก
มีแต่ของลิ้นอยู่ไหนนะ
ตอนนี้นี่แรกของ ของให้ชื่อได้แล้ว
มีแต่ของลิ้นเออซื้อแล้วอ่ะ
มีแต่เรื่องเพลงเรือเรือ เรือเป็นเศษ
โอ้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ ยืนเบิ่งดูอันนี้ทิ่มปุ๊โดด นั่นนั่นนั่น
นั่น
นั่นยืนเบิ่งยืนเบิ่งไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ เห็นบ่ ลูกชายถามมาแต่ไดโนเสาร์นี่มื้อนี้ได้เห็นไดโนเสาร์นี่
เขาจะขี่หาง เขาเคยไปขี่ไดโนเสาร์
ไม่เช่ามันลอกมาแหละ
เห็นบ่ ใช่เสาน่ะเห็นบ่ เห็นแล้ว อยู่ไส เห็นแล้ว อันเด้ตัวใหญ่ๆเห็นเด้
เขาขี่ได้แต่หางไอ้เฝ้ามันขี่ได้โตมันไอ้ข้ามันขี่แต่คอมัน
เห็นแล้ว ฮะตัวใหญ่ๆอ๋อ
คนละ
เช้านี่
ไดโนเสาร์
ครึ่ง
เฮ็ดเช้านี่เช้านี่
เห็นแล้ว เอาบ่
นี่เช้านี่
ฮะ
นี่เช้านี่
แบกโหลดเลย
เห็นแล้ว ขี่ขี่
นี่เช้าเช้าเช้า
ขี่ ขี่ไดโนเสาร์
มันยิ้ม กิน
เอาจะกินนี่บัดนี้จะกินไดโนเสาร์นะ บ่
กินนม
จะกินไดโนเสาร์บ่เติ้น ฮะ
เจ้า
หมดบ่กิน
ใน
ฮะ
เพื่อนฟ้า เออพอ
ฮะ
โอแล้ว
พอแล้วเออพอแล้ว